มาไอ้สัตว์คำไฟ
ระวังนะ
เฮีย
มีอีกมีอีก
ไหนวะ
ตายแล้ว
What the fuck อื้อหือ เลือด มึงเล่นเซาอะนะ
ไปไหน
เต็มไปหมดเลยวะ
ไม่เห็นโล่ง
เนี่ยดีเนี่ยดีเนี่ย โอ้เฮียรถถังคันเบลเลอร์ ไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
ทางอื่นเถอะ
ขึ้นลิฟต์ไหม
นะเนี่ยไปเดี๋ยว พอขึ้นไปเจอคน
ทางซ้าย
เกี้ยใครยิงเฮ้ยมีคน เรียบร้อย
ตายแล้วฮะ
ตายแล้วตาย เฮ้ยมีมาอีกมีมาอีกมีมาอีก
นี่นี่นี่
เดี๋ยวใช้สไนมึงเสร็จกูแล้วแหละ เรียบร้อยสัตว์ใช้สไนก็ตาย
เออลิฟต์นี่
ว่าเยอะต้องหลบตรงเนี้ย
ทางนู้น
ทางนี้อ่ะ
อะไรวะขึ้นมาโคตรโล่งเลย
ไม่มีเหี้ยอะไร
มีเพื่อนแล้วนั่งส่องกล้องอยู่คนหนึ่งด้วยเนี่ย ดันมันหล่นได้วะ
ไม่รู้ จะดูดิว่ามีตรงไหนมั่งเอ้ยมีจุดดีเนี่ยโดดร่มไปวะล่ะเนี่ย เออลุยอะสัตว์ลุยอะ
ไหน เออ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 
โอ้ยเฮียกูยังไม่ทันได้โดดเลยสัตว์ <laughs> กูกำลังโดด โอ้โหเฮียยิงอย่างนี้เนอะวะ
หน้าทหาร เนี่ยห้องอย่างเงี้ยมันเอามาจากไหนวะ
มันคือพอมันระเบิดมันก็คงจะรอจ่ออะเอาอะประมาณนั้นอะ เนี่ยเกิดตรงเฮียเนี่ยดิวดูสิ้นเนี่ย
เกิดไหนอะ
เอาเฮียตายห่าเลยสัสเฮ้ยมาแล้วฮอ
อ้าว
ไปได้ปะวะเฮียไม่ได้ไม่ใช่ฮอนะโอ้โหอะไรวะ
ตอนนี้ก็ได้
ไหนดิ อุ้ยเฮีย
อุ้ยไม่เอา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 เลย
โอ้ยไป อีดีกว่า
รถถังเต็มไปหมดเลย
ทำไมมันขับยากวะ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่นิ่งดิอยู่นิ่งดิ เต็มเลยน่ะ
โอ้โห
ถอยถอยถอย
โอ้โห ไม่มีซ่อมด้วยว่ะ ยังไงอะ
มันยิงมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยลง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 
ลงเถอะ
โอ้โหโดดล่มมันหมดเลย เจ๊กูไม่ได้ลงเลย เออ อยู่ไหนอะ
อยู่บนตึกไม่เห็นนะน่ะ
เห็นมึงกำลังลอยลงมา ศพลอยลงมาด้วยมึงตายใช่ไหม
เออ
โอ้ยเหี้ยเต็มไปหมดเลยอะ เหี้ยแต่ยิงไม่โดนยิงยากที่หายเลย ใครจะไปยิงโดนวะเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยมึงเห็นมันกูไหมเนี่ยต้นไม้เว้ยเนี่ยน่ะ เชี่ยยิงโดนยาก อุ้ยเชี่ยกูตกตึก
พี่ลงไปทำไมน่ะ
กูเดินตกไอ้สัสไอ้เชี่ยนี่มันมิสุฮารามิยิกุยิกิเฮียนี่นี่หว่าไอ้เชี่ยไม่ง
อ้าวโดนมันฆ่า โดนไอ้ไฟบลัดฆ่า ไอ้คน16อ่ะ
ยังไง รถนี้นี่หว่า นี่ เนี่ยไปบวกอี
คนนี้อีกแล้ว
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นปืนยิงได้ป่าวะ มึงยิงได้ปะ
ได้ ไหนไม่เห็นมีใครให้ยิง
เห็นมายึดอีก่อน
ลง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 
อู้ หูลงไม่